นะทุกคนตั้งใจนะ อาจารย์ก็จะสงกรานต์แล้วคุณพี่จารินนะครับดาวอีกสามสิบห้าดวงดาวจะพันดวงแล้ว ก็จะสงกรานต์อาจารย์ก็อยากให้ทุกคนมีเงินมีทองกลับมาบ้านนะมันก็เป็นปีใหม่ไทยกลับมารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่บางคนก็อาจผู้ใหญ่ไม่อยู่แล้วก็อาจจะมาสงกระดูกนะครับก็อยากให้ทุกคนมีโชคมีลาภอาจารย์ก็ขอบารมีนะองค์ปู่องค์ดำนะณตำหนักปู่ใหญ่ออนอตองค์ปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชณตำหนักปู่ใหญ่ออนอตองค์ย่าคู่บารมีปู่ดำองค์ย่ามณีจันทาวิชุลามณีณฤมาสเทวีชื่อเต็มย่านี่ยาวมากถ้าไม่ท่องดีๆนี่หลงนะนะ องค์ย่าพระนาง มณีจันทาวิชุลามณีณฤมาสเทวี นะครับ แล้วก็ปู่ใหญ่ปู่น้อยอาจารย์แหม่มพี่น้อย เจ้าที่เจ้าสถานเทวดาผ่านไปผ่านมาเทพทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน ปู่อนันตะ องค์ย่าปุสา พญามุจลินองค์ปู่ผู้ชงย่าทองคำ องค์ปู่สัตตะ แล้วก็ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาแล้วก็ทุกๆพระองค์ณตำหนักปู่ใหญ่ อาจารย์นอตตี้ขอบารมีองค์ปู่ ให้ลูกหลานผู้ที่ได้ดูไลฟ์สดและไม่ได้ดูไลฟ์สดก็ตามหรือดูไปแล้วก็ตามอ่ะใครที่สาธุขอให้ถ้าดวงเปิดถึงกันจริงก็ขอให้ลูกศิษย์คนนั้นสมดังปรารถนาถูกทั้งสามตัวสองตัวขอให้มีโชคด้วยกันซื้อตัวไหนก็ขอให้ถูก สาธุบอกชื่อนามสกุลสาธุพร้อมกันครับ ปริตวานะเมตังสเมตตาปทันตาอวิคิตจจิตตาปริตังพนันตุสัพเคกาเมจะรูเปคิลิสีขะลัตเตจันตะลิเควิมาเนทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนะคาเนเคหะวัตุมิเคเตภุมมาจยันตุเทวาชระธระวิสเมยขะคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนการโรยมทันตาธัมมัสสวนการโรยมทันตาธัมมัสสวนการโรยมทันตา ปู่ลงมารับพรแล้วก็อัญเชิญเทวดาลงมาแล้วก็ อาจารย์ชอบนะทุกคนอาจารย์จะพูดให้ฟังงวดก่อนเราได้บนได้ล่าง คือพูดตรงๆมีคนถูกเป็นล้านนะอาจารย์ไม่ขอออกชื่อนะเขามาถวายให้อาจารย์ ก็หลายแสนนะแต่อาจารย์เอาเงินคืนพี่เขาก็ตกใจนะ คืออาจารย์บอกว่าคือการทำบุญเนี่ย ก็ทำให้มันพอประมาณไม่ต้องทำเยอะเกินพี่เขาเลยบอกพี่ได้หลายล้านอ๋อก็เลยได้รับกับพี่เขาวันนั้นก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะแต่แกตกใจตอนที่อาจารย์ยื่นเงินคืนให้คือไม่ได้ไม่ได้เสียมารยาทนะแต่บางทีให้มาเยอะเกินไปอาจารย์ก็ ไม่ค่อยสบายใจนะครับไม่ค่อยสบายใจก็ ถือว่าทำบุญก็ทำแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับเนาะไม่ต้องทำเยอะเกินนะถ้าถูกมากถูกเป็นหกล้านเจ็ดล้านเออทำมาเลยหลักแสนนะเออถ้าอยากทำ ถ้าถูกนิดหน่อยก็ ห้าบาทสิบบาทพอนะครับคือไม่ต้องทำก็ได้เก็บไว้ใช้อาจารย์ก็ดีใจแล้วนะครับก็ขอทุกคนเลยตรงนี้ใครที่เคยถูกหวยกับอาจารย์ไปใส่บาตรให้ด้วยเพื่อให้เจ้ากรรมนายเวรของอาจารย์นะครับอธิษฐานจิตถึงเจ้ากรรมนายเวรของอาจารย์นอตตี้แค่นึกหน้า ว่าเออ ถึงอาจารย์นะอาจารย์จะได้ไม่ป่วยนะครับเนาะช่วงนี้อาจารย์ก็หวยมันเข้าทุกวันอาจารย์ก็เลยไม่สบายนะหวยรัฐบาลไทยที่อาจารย์ชอบนะ อาจารย์จะพูดเลยนะครับเดี๋ยวจะพาขอขมากรรมอ่ะใครรอขอขมากรรมวันนี้เจ็บท้องแต่จะ ฝืนสังขารพาขอขมากรรมให้ทุกคน ทำแล้วรวยทำแล้วดีใครที่ไม่เคยถูกหวยไม่เคยประสบความสำเร็จขอขมากรรมทุกคืนก่อนนอนชีวิตจะดีไม่ว่าจะเป็นการงานไม่ว่าจะเป็นสุขภาพไม่ว่าจะเรื่องความรัก เรื่องอะไรก็ตามเรื่องทุกข์ใจเอาคนยืมเงินไปไม่คืน ก็จะได้คืนนะ คำขอขมากรรมอาจารย์บันทึกไว้ในโน้ตก่อนนอนเอาดีมากครับอ่ะเดี๋ยวเราแคปหวยกันก่อนเนาะทุกคนอ่ะใครอยากบูชาวัตถุมงคลอยากเข้าห้อง วี พี พิมพ์คำว่าสนใจลงไลน์นี้ครับสนใจกดแชร์ด้วยพิมพ์สนใจปุ๊บไลน์มันเด้งไปหรือกดตรงเพจตรงนี้เลยอยากได้อะไรอยากสอบถามอะไรอยากคุยกับอาจารย์ ให้มาตรงเพจแล้วมาตรงนี้เลยนะ เพจจริงดูผู้ติดตามไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันหกแสนสี่แล้วก็สามแสนห้าให้กดตรงติดต่อเราได้เลยแล้วก็แอดมามาบูชาวัตถุมงคลในนี้ได้เข้าห้อง วี พี เหรียญรวยล้นฟ้ารุ่นที่แพงที่สุดก็อยู่ในนี้อนาคตอาจจะเหรียญละแสนนะครับนะโอเค อาจารย์ไล่ใหม่ตั้งแต่ออมสินนะแคปออมสินก่อนครับ สนใจจี้กะแอดมาเลยครับใครสนใจมาบูชาได้วันนี้รับห้าร้อยคนเข้าห้องนะครับ อ่ะออมสินแคปแล้วเนาะ สี่พัน คนอ่ะแคปแล้วอาจารย์ไปต่อนะ รัฐบาลไทย อ่ะ สี่พัน คนแชร์ให้ด้วยคนแล้วก็หนึ่งแชร์ก็ยังดีนะใครแชร์ได้ก็แชร์นะครับใครแชร์ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะบางคนการงานก็เกี่ยวนะก็เลยแชร์ไม่ได้เออเออ มีตัวไหนอั้นไหม เอาชุดเน้น ชุดทุนน้อยอ่ะ เอา ก็เลขตัวเดียวกันนั่นแหละ นี่มีตัวนี้แถมมาตัดเล่น อาจารย์ชอบชุดนี้ครับ ขอให้ได้โทรหากันเสื้อไม้โทรมาอีกในเรื่องวันนี้เออโทรครึ่งวันเมื่อกี้ล่ะ อาจารย์ได้เล่าได้มือนี่เอออ่ะแคปธูปปู่ครับ งวดก่อนธูปปู่ศูนย์สามเจ็ด ได้บนได้ล่าง อาจารย์ได้หัวเดาเท่านั้นลูกก็ให้แซ่เน็ต เอา เห็นอะไร หกอะไรหกศูนย์เก้า อ่า ตัดเล่น ฝันได้หนึ่งห้าศูนย์ มาไม่ทันออมสิน ธูปปู่หกศูนย์เก้า อืม หกศูนย์หกเก้าศูนย์เก้า งวดก่อนบนล่าง ชุดเน้นก็อยู่นี่ศูนย์หนึ่งห้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยชุดเต็มอยู่นี่ใช่ไหมเนี่ยชุดเน้นเนี่ยอยู่นี่ตัดเล่นทุกตัวแค่นี้แหละ หนึ่งห้าอันแล้วนะโคตรซวยเลยมีแต่ตัวเน้นเรา อืม มีแต่ตัวเน้นเราทั้งนั้น มีแต่ตัวเน้นเรา นะเนี่ย ใครขอเข้ามากรรมอาจารย์ก็จะพาขอนะครับเดี๋ยวจะไปขอก่อนนะบางคนจะได้ไปนอนนะมันสี่ทุ่มครึ่งแล้ว หกเก้าอันแล้วหกเก้ากับหนึ่งห้าอันเหมือนเจ้ามือมันรู้ขอดูชุดเต็มเอาได้ครับอ่ะชุดเต็ม สวัสดีพี่แบมบี้นะครับ อาจารย์ยี่สิบเก้าย่างสามสิบครับป้านวล หกศูนย์เก้าอันไปแล้วค่ะไม่รับฮะ ศูนย์ห้าก็อัน อ้าว ที่ได้ซื้อบ่ปะนี่ ไปกราบปู่มาได้หนึ่งห้าศูนย์นะ อันเหมือนแล้วจ้าเออ ไม่ได้ซื้อดอกสันขอบคุณพี่วาสนาดาวห้าสิบดวงนะครับ นี่ออมสินมาดีพี่ออฟครับพี่นิดพี่ออฟ เนี่ยชุดเน้นชอบชุดนี้ แล้วก็ชอบธูปปู่ มันอั้นเหรอศูนย์ห้าก็อั้นแล้วตัวเน้นเราเลยนะ เนี่ยเนี่ยในธูปปู่ถ้ามันยังไม่อั้นตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นแหละครับเหมือนงวดก่อน อาจารย์บอกว่าในศูนย์สามเจ็ดไม่อั้นตัวไหนอาจารย์ซื้อตัวนั้นศูนย์เจ็ดอั้นมันเหลือสามศูนย์กับสามเจ็ด สุดท้ายสามศูนย์อั้นผมก็เลยซื้อแค่สามเจ็ดเจ็ดสาม lottery รวย รวยเลย อั้นหมดจ้ะเอออะ ตัวไหนไม่อั้นซื้อตัวนั้นครับทุกคน อาจารย์คิดว่าเหมือนงวดก่อน อาจารย์ได้ศูนย์สามเจ็ดอาจารย์จะไปซื้อเจ็ดศูนย์มันอั้นสามศูนย์มันอั้นเหลือสามเจ็ดผมก็เลยถูก เนี่ยบนล่างอีก ฉะนั้น เลขอื่นก็มีเลขรองก็มีซื้อตัวที่ไม่อั้นนะทุกคนรวย นะ หกศูนย์ไงไม่เห็นอั้นมันอั้นหกเก้าก็ซื้อหกศูนย์ไงศูนย์เก้าเนี่ยก็ไม่อั้นใช่ไหมล่ะซื้อเลย lottery นะ นะครับ